มาพี่น้องตำหมูย่อครับผมใส่เล็บมือนาง มากินกับลูกสาวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อยู่กับครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนนะครับเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้บ่มีหยังคิดหยังบ่ออก ไปคิดกินคือเก่าหั่นล่ะครับผม มามามากินน้ำกันพี่น้องสุผู้สุคน เพราะว่าทางไกลทางไกลนะครับบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศบ่ว่าทั้งสาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานครับผมมากินตำหมูย่อใส่เล็บมือนาง
โอ๊ย
น้ำกันครับผม
เฮ็ดให้มัน ไอ้ ขยันขันแข็งแหน่ เฮ็ดคือคน
มา
<laughs> มึง
พี่น้องทางลาวเฮา
อืมมึงถ้าตำคน
ครับมึงมึงนี่อู้
มันจะฝุ่งของตาหาย
อู้ น้ำคือแตกซัวๆจังซี่
พอแล้ว
เละ
อืม เละ
เอาเตรียมขวดลูก
อืม
อื้อฮื
อื
โอ้โห
ม
อ
น้ำแตก
อืม
โอ้ลืมเอาอันนั้นมาตัวนี้
เบิดแล้ว
ลืมหยัง
ซ่อม
ใส่มือบ่ได้เลย ต้องใส่ส้อม
ได้ได้
เออ
มาครับมา
ส่วน <laughs>
สุผู้สุคนครับ อืมชิมมันก่อน
เดี๋ยว เบ่งน้ำเป่ง
ไปกินตำหมูย่อครับผม
เป่งน้ำก่อน
มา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 กินลูก
แสดงว่าหน้าหัวมันไปทางหุ่นเกิน
มื้ออื่น ไปไหว้แม่ที่มื้อน
แม่น
คือกำไหว้แม่บ้านแม่พี่น้อง มื้ออื่น สายบัว
อืม อืมแซ่บๆๆฝีมือไผอะ
อื้อฮือ ลิ้นไหม
วันแม่พอเยี่ยมมี จับสันหนึ่ง ก็บอกนะครับเนาะ โอ้ก็เว้าสู่พัง เฮาบ่ต้องยืนให้สูง เฮาบ่ต้องล้มกับพ่อ
อ้าว
เฮาบ่ต้องยืนให้สูง และเฮาบ่ต้องยืนให้เด่นกว่าผู้ใด แต่เฮาอย่าล้มกับพ่อ ไผดูถูกเฮาก็ซ้ำแต่เฮาอย่าดูถูกเจ้าของนะครับเด้อ
อืม
อันนี้คือ ของพ่อเยี่ยมหรอกวะ
เข้าใจบ่
เข้าใจ
อืม
เฮาอย่าเฮาอย่าเฮาอย่ายืนสูง แล้วเฮาอย่า อันนี้ดอกอันนี้
ดูถูก
ดูถูกเจ้าของ
ครับ
เฮาบ่ต้องเด่นกว่าไผ
อืม
ดีที่สุดแม่นบ่ โอ้แซ่บพี่น้อง เพื่อยินข่าวว่าผมโอ้ขี่เครื่องบินครั้งแรกเนี่ย
อืม
โอ้วาสนามัน
เดี๋ยวบอกกันบ่
บ่บ่บ่
บ่เฮาถามหาเขานะ ขึ้นเครื่องบินเป็นจั่งใดนะ
มันก็ไปอยู่ท่าเลย
หือ
มันก็โบกเขาเขาก็จอยขึ้นอยู่เดียว
เอาไว้มันเป็น อืม สนามบินแหม
ก็สนามบินหูอยู่มันต้องไป
อืม
คือรถเมล์น่ะลูกมันบินมาเอาต้องโบกเขา
เออแม่นเขาสิจอดท่าเรา
เอาติ
อืม
ลางอามันบ่ผ่าน ตม. เดะเฮ็ดจั่งใด
หา
หือ
ตมอีหยัง
ตมดอนเมือง
อิหยังตอมอ
บ่ผ่านเขาบ่ให้เข้าเลย
อีหยังตมดอนเมืองเขาเอิ้นตมอีหยัง ตมน่ะเขาคือรถผ่านไอ้ ข้ามประเทศนั้นประเทศนี้ดอก
อืม ก็ประเทศดอนเมืองเด้
เขาไม่ได้เอิ้นประเทศเขาเอิ้นสนามสนามบินดอนเมือง แล้วก็สนามบินขอนแก่นสนามบินอุดรสนามบินบุรีรัมย์ นี่อย่างจอมอไอ้ดอนเมืองมันบ่มีดอก มาพี่น้อง
เจ้านี่บ่ทันมุกเลยว่ะ
ว่าท่านมุงหยัง
เอ้า
อืมขั้น มันได้โทรมาหาเลยเดี๋ยวบ่
อืม
ฮะ
โอ้
ได้บอกกันอยู่เดี๋ยว
ว่าอยู่น้อยๆเขาฟ้าวขึ้นเครื่อง
อืม
อืม มันก็โทรมาอวดนะ เดี๋ยวไปไอ้นั่นเดี๋ยวพอพาบินไกลกว่านั้น พาบินไปสหรัฐ
อืมสหรัฐ
ไปเที่ยวทุกประเทศเลย
อืม
เว้าภาษาเขาเป็นอยู่บ่
บอกว่าเป็นกระซาม
มันต้อง
จ้างเอาตั้งจ้างล่ามไป
มันต้องมีไกด์นำเที่ยว
กันนะเออก็เอิ้นไก่ดิ
อืม
อืม
เออเขาต้องจ้างไก่นำเที่ยวไป ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งหรอกว่า
อืม ปีใดอะบ่ซื้อเลขจักเทื่อเนาะ
เนาะ
ซื้ออยู่แต่มันบ่ถือซื้อเท่าละใบสองใบแค่นั้นล่ะ อย่าไปหวังด้วย อ่ามันเตือกดวงวาสนาเขามีมันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอา พ่อจำนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องฝนว่าก็ไปเตรียมซื้อดอกไม้พวงมาลัย ฝ่ายแม่มืออื่นครับผม
อืม
เอาครับอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดคอมเมนต์มาเล่นน้ำพอเยี่ยมเนาะครับเนาะคิดบ่ออกอีหลีครับเลยกินตำหมูยอกับลูก
อันนี้ก็บ่ปากบ่เว้า
กับมาดาม อยากกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
แต่แซ่บเนาะ
นั่นล่ะแซ่บหลายกินได้อย่างเดียวยังสั่นล่ะ
หิวข้าว
ฮะ
อืม
หิวข้าว
ต้องเขาเจ้าวะ
อ้าว
ปานนั้นอยากลดหุ่น
เนาะ
มื้ออื่นค่อยลด
อืม
เอาพี่น้อง ได้น้องฝนกินข้าวกันครับผม สำหรับมื้อนี้กับพ่อไว้สำนีแล้วครับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ